นี่ทุกคน เธอคือเมโลดี้สามปีที่คิดถึงฮันโนฮันโนฮันโนไม่ธรรมดานะเนี่ยมีแฮชแท็กให้ด้วย โนเห็นทุกคนแบบว่าช่วยกันคิดแฮชแท็กให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ความจริงได้เขียนความรู้สึกลงในแอป I am ไปแล้วที่ทุกคนได้อ่านกัน ก็คือนั่นเป็นความรู้สึกที่ที่อยากจะพูด ความจริงอะไม่ได้คิดล่วงหน้าเลย เพราะตอนแรกได้ลงรูปแบบว่า เอ้ยขอบคุณทุกคนไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตอนกลางคืนก็รู้สึกว่าอยากเขียนอะไรสักอย่างแบบว่าให้ทุกคนได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยนั่งนั่งพิมพ์ไป แล้วอันนั้นคือไวมากแป๊บเดียวเสร็จมันเหมือนมันออกมาจากแบบว่าเราจริงๆเลยแบบว่า เป็นสิ่งที่เราแบบว่าคิดแล้วก็รู้สึกอยู่จริงๆมันเลยออกมาง่ายมากเลยค่ะ นั่งพิมพ์แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็กดลงเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ เขียนได้ยาวมากครับ ยังไงเขียนเรียงความใช่ไหมคะ คืออยากบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะเขียนยาวขนาดนั้นหรอก แต่พอมันเขียนไปเรื่อยๆ มันก็ค่อยออกมาเรื่อยๆแล้วมันก็ยาวมาก แล้วดันเขียนผิดเยอะด้วยแบบขนาดแบบนั่งอ่านเรียบเป็นคนชอบนิ้วเบียดอะค่ะ แล้วก็แบบชอบเขียนผิดบ่อย ก็เลยนั่งอ่าน ก็ยังผิดอยู่แก้รอบแรก อ่ะกดลงไปแล้ว กดแก้ไข แก้คำนี้ พออ่านใหม่ อ้าวเจอคำนี้แล้วกดแก้ไขแล้วกดแก้ไขไปประมาณสามรอบอะค่ะ กว่าจะแบบเจอคำที่ไม่ผิด ไม่รู้ว่ายังมีผิดอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นแบบว่าอยากอยากให้ทุกคนได้รู้ คือ keyword สำคัญก็คืออยากขอบคุณทุกคนนั่นแหละนะเข้าเข้าหัวซึ้งแล้ว <laughs> อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบทุกคนอ่ะเก่งมากแล้ว ทุกคนชอบชมหนูว่าแบบหนูเก่งมากเลย แบบว่าทำได้ดีมากเลย หนูก็เลยแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าที่เราแบบว่าทำมันออกมาได้อะไรเงี้ย ที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาได้ ก็เพราะทุกคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนที่เก่งอ่ะไม่ใช่แค่หนูแต่คือทุกคนด้วยที่ทำให้หนูแบบเดินมาได้ถึงทุกตรงนี้อ่ะ ปากลิ้นพันกันมั่วแล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วก็ชมตัวเองไปหนึ่งแมตช์ว่าแบบ เฮ้ยตัวเราก็เก่งนะ เพราะปกติหนูก็รู้สึกว่าพวกเราอ่ะ เป็นเหมือนฟีลแบบว่าให้กำลังใจคนอื่นค่อนข้างเยอะก็เลยให้กำลังใจตัวเองบ้างสักหนึ่งแมตช์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าพวกเราเก่งมากเลยทั้งทุกคนแล้วก็ตัวหนู เย้ เดินไปด้วยกันต่อค่ะทุกคน น้ำตาไหลแล้วไม่ไหลแล้ว เพราะว่าโตขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ น้ำตาไหลยากขึ้นนะเดี๋ยวนี้หนูแต่ก่อนหนูน้ำตาไหลง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้หนูแข็งแรงค่ะ แบบว่าน้ำตาไหลยากขึ้นอะไม่รู้ว่าทำไม ด้านชามากขึ้นเหรอ ไม่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนน้ำตาไหลยากขึ้นค่ะ เก่งมากครับ ไม่เชื่อ เชื่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนก็เก่งเหมือนกันค่ะ รักนะลูกแงว รักเหมือนกันแงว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  <laughs> เป็นลูกแงว น่ารักดีชอบ แบบเวลาทุกคนชมว่าเหมือนแมวเลยอะไรเงี้ย น่ารักดีค่ะ แข็งแกร่งมากขึ้นเก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ยัง ก็ยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็รู้สึกว่ามากขึ้นกว่าแต่ก่อน จึงหนึ่งค่ะ